ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่นี่บ้านสวนสุธิดานะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู ต้นเต่าร้างนะคะ ซึ่งดอกเขาจะสวยมาก อันนี้เป็นเป็นช่อดอกออกดอกตูมเนาะ ตอนนี้ออกพร้อมกันสามช่อ ค่ะนี่ค่ะ ช่อเล็กรองลงมา อันนี้ก็ช่อรอง ค่ะ อันนี้จะเป็นช่อใหญ่ นะคะ ถ้าออกดอกนี่จะสวยมากเป็นพวงระยะเลยค่ะ ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ จะออกดอกที่ปลายยอด แล้วก็เลื่อนลงมาที่โคน อ่า นี่นี่จะเป็นลูกค่ะ ลูก ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกที่สุก แล้วก็จะแก่ต่อต่อต่อกันไปข้างบนขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเขาออกดอกมาถึงโคนเมื่อไหร่นะคะ ค่ะ มาถึงโคนเมื่อไหร่ ต้นแม่เขาจะตาย แล้วเนี่ยเนี่ย ถ้าถ้าบานเนี่ยจะสวยมากค่ะ ค่ะ อันนี้ที่บ้านสวนสุธิดาจ้า ต้นเต่าร้างจ้ะ